ขยับไปแล้วครับ <laughs> ขยับไปแล้วพฤษภาคมแต่ว่าถามว่ามีไทม์ไลน์ใหม่ให้หรือยังต้องเรียนว่าด้วยสภาพสถานการณ์เศรษฐกิจ ความหนักหน่วงของสถานการณ์ทางเศรษฐกิจในขณะนี้นะครับ เป็นเรื่องเร่งด่วนที่รัฐบาลต้องเร่งทำนะครับเราจะหยุดรอ ไม่ได้ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคมีข้อติดขัดใดบ้าง ก็ต้องทำคู่ขนานกันไปแล้วเราจะเดินหน้าให้เร็วที่สุด
ทำไมไม่ออกพรกครับ
พรก.ต้องเรียนว่ามันเป็น เครื่องมือซึ่งอยู่ในมือของรัฐบาลอยู่ตลอดเวลา นะครับ เรามีเครื่องมืออย่างเช่นพรก.และที่สำคัญจริงๆเรามีกลไกในการที่จะเดินหน้ามากกว่า1ตัวเลือกอยู่ตลอดเวลา นะครับพรก.เนี่ยถามว่าเราจะใช้หรือไม่เรายังไม่ได้คิดและยังไม่ได้หารือ นะครับแต่หากสถานการณ์เศรษฐกิจมัน ไปถึงจุดที่มีความจำเป็นอันนี้ก็อาจจะต้องมาหารือเพื่อปรึกษาหารือกันอันนี้เป็นตัวเลือกซึ่งเรายังไม่ได้เลือกใช้และยังไม่ได้เลือกที่จะคิดนะครับแต่มีอยู่เสมอ
หากปปชยังไม่
มีแนวโน้มลดวงเงินไหมครับ
ไม่มีครับ
หากปปชยังไม่ส่ง
ไม่ได้คุยกันเรื่องลดวงเงินเลยครับไม่มี
มันจะสเปคเหมือนเดิม
ที่หากปปชยังไม่ส่งความเห็นออกมามันจะยิ่งกระทบกับไทม์ไลน์ของ
ไม่ครับก็อย่างที่ได้เรียนเราจะเดินหน้าแล้วแล้วก็จะพูดคุยกันในสัปดาห์หน้า
เราก็ไม่
เดินหน้าในเรื่องของการพัฒนาตัวแอปพลิเคชันด้วยเดินหน้าในเรื่องของการ เตรียมกลไกต่างๆที่มีความจำเป็นให้พร้อม เดินหน้าเลย
เดินหน้านี่ก็คือไม่ต้องรอใช่ไหมคะ
ภายในไตรมาส 3ภายในไตรมาส3จะได้เห็นการได้ใช้ทันที
อย่าเพิ่งให้คำตอบดีกว่าครับ
จะเอาเข้าสภาวันไหนครับ
ยังครับยัง
ตอนนี้พรบกู้เงินร่างเสร็จหรือยังครับกสทช
ยกร่างไว้แล้วครับ
เสร็จแล้วใช่ไหม
ยกร่าง
กำลังยกร่าง
แล้ว
แต่ว่าแอปเป๋าตังค์นี้ไม่ใช้แล้วใช่ไหมครับ
ในขณะนี้ข้อเสนอเดิมยังเป็นกระเป๋าตังค์อยู่ครับ
แล้วที่
เป็นข้อเสนอเดิมเพราะว่ามีการประหยัดในเรื่องของงบรายค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆนานาแต่ว่าสิ่งที่ต้องไปพูดคุยอย่างที่ได้เรียนเมื่อสักครู่คือกลไกในการเชื่อมต่อ
ที่ท่านบอกว่าเดินหน้าเลยนี่หมายถึงเดิน
มันจะเป็นแอปใหม่นะครับสำหรับ การเชื่อมต่อนี่คือเป็นแอปใหม่ใช่ไหมครับ
ยังไม่ได้พูดอย่างนั้นครับเชื่อมต่อครับการเชื่อมต่อคือการมาปลั๊กครับ
ที่ท่านบอกว่าเดินหน้าเลยนี่คือเดินหน้ารับฟังความคิดเห็นจากส่วนอื่นเลย
ด้วยและก็โดนหน้ากลไกอื่นๆที่มีความจำเป็นเช่นการพัฒนาระบบอะไรให้เรียบร้อยมีความสมบูรณ์เราก็จะเดินหน้าต่อไป
แต่นี่มันจะขัดสิคะถ้าเกิดว่าความเห็นปปชยังไม่ส่งมาแต่เราจะฟัง
ก็ ยังไม่ส่งก็ไม่เป็นทางการครับมาถึงเมื่อไหร่เราก็รับฟัง
คณะอนุรับฟังความเห็นเนี่ยคือรวบรวมความเห็นจากองค์กรอิสระแล้วก็ภาคเอกชนอย่างนี้ครับ
ถูกต้องครับทุกส่วนครับ
กรอบระยะเวลาการทำงานของอนุกรรมการทั้งสองที่จะตั้งเนี่ยภายในกี่วัน
เราจะตั้งภายในสัปดาห์หน้าเราคาดเรากะว่าเราจะตั้งสัปดาห์หน้านะครับในส่วนของอนุติดตามฟรอดเนี่ย ไม่มีกรอบเวลาทำงานอยู่แล้วเพราะว่าเขาคงต้องเป็นอนุที่อยู่ยาวจนกระทั่งเสร็จภารกิจ นะครับ